ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Infinity นะครับ อาจจะหายงานอาจจะหายนานหน่อยนะ เพราะว่าไปเล่น Call of Duty กับ Beast นะครับ แต่ก็ผมก็ไม่ ได้ทอดทิ้งเกมนี้นะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ปืนนะครับ ใส่ scope ดีไหม มันมีหลาย scope มากเลยนะ ใช่ไหมท่านผู้ชมคือมันมีหลาย scope ที่มันจะทำ scope นี้มันจะดีไหมอะทุกคน ผมมาเล่นลูกซองให้ท่านผู้ชมดูนะ เฮ้ยเสียงมันดังไปหน่อย เสียงมันดัง ขอเบาเสียงหน่อยนะ ปืน อ๋อ แล้วจากหีบได้ด้วย ผมอยากได้แบบปืนดีๆอะครับ เนี่ยผมจะเก็บไอ เครดิตนะเอาไว้ซื้อ IM M4K นะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะ ผมไม่ได้เล่นปืนอะไรมามั่งเนี่ยฮะ ถามหน่อย ผมไม่ได้เล่นปืนที่ผมเล่นไปยัง อ้าวผมยังไม่เคยเล่นจ้าโอเคงั้นผมเล่นละกันนะครับ สุ่มด่านไปเลยครับผมท่านผู้ชม ไป โอเค ไปกันเลยนะครับ ไปดีครับ รออะไรล่ะ รออะไรล่ะครับ ไปวิ่งวิ่งวิ่งดีครับ เสียงมันอาจจะดังนิดหนึ่งนะ แต่ก็พยายามอยู่ทำให้มันไม่ดัง เอ้ยคนคนคนโอ้เจ็บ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  ยิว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 ช่วยช่วยด้วย เล็ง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  ยิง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 หัวแตก นั่นนั่นนั่น ลงไปหนึ่งสวย มาดิ มาดิ เพื่อนไหวไหมเพื่อนไหวเอาได้ได้ได้ อีกใจหนึ่ง โหขนาดนั้นโอ้ โอเคตายหนึ่ง แตกไปอีกหนึ่งครับเฮ้ยโอ้กระสุนกระสุนกระสุน จะตายจะตาย โอ้โอ้ เจ็บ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  นู่นนู่นนู่นเห็นเห็นเห็น เห็นโอ้โหมันโคตรโหดเลย เออแตกหนึ่ง เออ ครับผม ไม่ไหวเลยสู้ไม่ได้อะ มันทำอะไรกัน ไปไปไป เฮ้ยมีคนมีคนมีคน อ๋อโดนยิงโดนยิงละโดนยิงละโดนยิงเอาตายไปอีกหนึ่ง อ๋อ เอาโดนยิงโดนยิงเอาโอ้ยกระสุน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  ขอยืม sniper ได้ไหมเนี่ยมายิงมันสักหนึ่งนัด แต่สัญญาก็คือสัญญาโอ้จะตายอยู่แล้ว ยิงโคตรแม่น มามันเยอะมาก แตกหนึ่งโอ้โห เอายิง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 โอ้จะแตก มันไม่ตายอ่ะ จะตายเนี่ยเราอ่ะจะตายอ่ะโอ้ย ตายไม่ไหว ไม่ได้เลย เดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ โหดเกินยิงแทบไม่เข้าเลย ต้องใช้อันนี้ก็ได้ มาดิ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 โอ้เอาหุ่นยนต์ไม่ได้กันหุ่นยนต์ไม่ได้กันไอ้ปืนนี้มันเหมือนกัน แต่แค่มันเป็นระดับ legend ตายไปหนึ่ง ตายไปเถอะครับไม่ไหว โคตรโหด ตายไปหนึ่ง เอาเฮ้ยเฮ้ย เอา กระสุนหมด แตกครับผม กระสุน ช่วยเหลือกันเลยแก ไปครับผมแล้วมันหลงทางแล้วผมหลงทางแล้วครับทุกคน พระเจ้าโหแล้วคะแนนโคตรสูสีกันเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้นี่ไง ไปโอ้ผมไม่หลงแหละตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ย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 ยิงอะไรอ่ะ ผมเขายิงอะไรกันอ่ะ เขายิงอะไรกันนะครับ อ้าวเฮ้ยมีคนเต็มเต็มเต็มตาอ้าวไปไปไป แตกครับผมไม่ไหว มีกันโคตรจะเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวใส่หุ่นยนต์อ่ะ เดี๋ยวขอยิงแป๊บหนึ่งนะมองอะไรไม่เห็นเลย มันไม่ช่วยกันเลย มันช่วยนะมันช่วยอยู่นะมันช่วยอยู่นะ มันโอ้โหไม่กันแล้วไม่กันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มากันยังเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยว ยิงยันนี่เลย เขาคือยังคือกำลัง โอ้โห มากันอย่างเยอะทุกคนคะแนนตามเราแล้ว จังหวะนี้เราไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ยิ้มเอาเฮ้ยยิงทะลุกำแพงโกงเปล่าเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่เข้าครับไม่เข้า ยอด นะเว้ย ตายไปเป็นไงล่ะไอ้พวกกันนี้ ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ไอ้พวก ตายไป จบเกมครับผม ผมเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดโหดโหด มันโหดเกินอ่ะมันโหดจริงอ่ะ ไม่รู้จะโหดอะไรขนาดนั้น กดไป ออกครับผมไม่ไหว โหดเกินบอกเลย ผมขี้เกียจดูโฆษณาครับ ที่จริงก็ไม่อยากให้เพื่อนๆดูโฆษณาด้วยแหละ ปืนนี้น่าซื้อมาก โอ้โหปืนนี้โหราคาโคตรแพง ราคานี่สุดยอดมากเลย โอ้โหสงสัยมันต้องเทพแน่ๆครับราคาแพงขนาดนี้ ต้องเทพแน่ๆ ซองเหรอ โอ้ย sniper มันเท่จริงๆนะเนี่ย ชอบ คนที่ อุ้ยเท่มาก หล่อเท่อะ ปืนอะไรเนี่ย ปืนเลเวล15ดูเหมือนคล้ายๆกับ มันเป็นปืนอะไรไม่รู้อะ แต่พลังการทำลายล้างมันก็ไม่ สูงเหมือนกันนะ แต่กระสุนน้อยไปหน่อย กระสุนน้อยกับปืนเนี่ย ง่ายๆนะครับ คือมันก็ ต้องน่าจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะเพราะคลิปมันน่าจะสั้นไป นะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง <coughs> เสียงมันอาจจะดังนิดหนึ่งแต่ก็ ไม่เป็นไรครับไปเลยอ้าวแล้วผมเล่นคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยอ๋ออยู่นี่ เพื่อนศัตรูหายไปไหนกันหมดอ่ะเอ้ยอยู่นู้นอยู่นู้นเราเห็นศัตรูแล้วเพื่อน มันยิงไม่ได้ เราต้องอยู่ตรงนี้เราต้องมาอ้อม ไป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  อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาย ถ้า reload มันคุ้นๆนะ เหมือนเกม Call of Duty แต่เกมนี้ไม่รู้ว่ามันสร้างตอนไหน ยิงไปดิยิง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 โอ้ยิงไม่โดนสักนัดโอ้ยิงไม่ถึง เฮ้ยจะตายอยู่แล้ว โอ้เฮ้อ เอ้ยแล้วมันอยู่กันตรงไหน มันยิงทะลุกันได้ไง อย่างกับโปรแกรมช่วยเล่นใช้โปรแกรมช่วยเล่น โอ้กระสุนหมดแล้วโคตร ตายเถอะตายเถอะตายสักตัวเถอะตายสักตัวเถอะ เฮ้ย มันไม่ตายสักตัวเลยอ่ะ โอ้เลือดเหลือ4โคตรสุดยอดโอ้เลือดโอ้โหโคตรโหด เกมนี้คือต้องโปร ต้องโคตรมืออาชีพในการเล่น มันโหดจริงๆอ่ะ หัวแตกนี่หัวเหรอเนี่ย โอ้ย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  ยิงโอ้ยกระโดดไปเมื่อกี้ฉันเกือบตาย อ่ะเหลือ26หืม โอเค โอ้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 จะตายจะตาย เดี๋ยวขออนุญาต นะครับ ขออนุญาตไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคผมขอกดข้ามก่อน มา อะไรอะ อะไรอะ โอเคมาแล้วไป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  หัวแตก ปึ๊บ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  เรียกว่าสุนก่อน กระสุนจะหมดแล้ว อ๋อ ลั่นหัวลั่นหัวเถอะอ๋อยิงหัวยิงหัวยิงหัวสวยครับ มันเหมือนเกมพวก เกมอะไรอ่ะมันคล้ายๆจำพวกหูแต่เกือบตาย ยอดเลย เกือบตาย มันคล้ายๆจำพวกเกมอะไร เกมนี้ไม่มีโหมด Battle Royale นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหรือผมไม่ เพราะผมเห็นแต่โหมดนี้อะ คือว่าอาจจะมีโหมดนั้นก็ได้หรือไม่มีผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผม เล่นมาผมก็ไม่เคยเห็นโหมดกัน ใครมันยิงผมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกัน ไหนคนพอผมหันหลังก็จะยิงกันอ่ะ โอ้เห็นไหมเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนู้น โอ้อยู่บน ตรงไหนอยู่ตรงไหน เดี๋ยว ไอ้พวกนี้มันอยู่กันตรงไหน เอาไว้หุ่นยนต์ เป็นไร เดี๋ยวขอค้างแป๊บหนึ่งนะ โอเคผมมาแล้วทุกคน เพื่อนแย่กันไหมเนี่ย โหหุ่นยนต์แล้วมันเทอะทามากเลย ต้องทำให้มันวิ่งเร็วขึ้น ไอ้มันอ้าวใครยิง ยิงไกลขนาดนั้น ยิงไกลขนาดนั้น ยิงโดนไหมน่ะ เฮ้ย โดนด้วย โอ้ยิงเจ็บ ยิงเจ็บอ้ออ้อจะแตกเบื่อ มันยิงกันอย่างโหดเลยอะครับทุกคน ยิงกันโหดไปไหนเนี่ย โอ้โห ดูดิ คือมันโหดกันเกิน ไปเล่นกันต่อ ยิงหัวยิงหัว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 เอาไปเล่นตัวอื่นทำไมเล่นตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้ ผมจะเอาตัวนั้นน่ะ มันล็อกเป้าตัวอื่นให้อ่ะ ไอเกมนี้นี่ และอย่างหนึ่งมันไม่มีให้กดยิงไอเนี่ย ก็นั่นแหละครับทำให้ผมไม่ค่อยชอบเกมนี้สักเท่าไหร่ไปไปไป ว่าเพื่อท่านผู้ชมนะอ้อ ตายไปหนึ่งสวย มันอยู่ไหนกันนะ โอ้ไม่จบ ภารกิจเสร็จสิ้นในที่สุดก็จบสักทีนะครับ โอ้ข้ามฉากสุดท้ายไปเออเอาเอา เลเวลไม่ up เลยอะ อะไรเนี่ยทำไมเลเวลมันไม่ up ทุกคนครับ อะไรของมันเนี่ยเลเวลแทบไม่ขึ้นเลยครับ แม่เจ้าโห คือแบบเลเวลมันไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ อะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ยอดเลย เดี๋ยวไปอัปเกรดปืนมัน อัปเกรดไป อัพให้ damage มันเวอร์ damage มันจะได้สูง ผมอยากจะรู้นะว่ามันมีโหมดอะไรมั่ง การจัดอันดับ มีคนเลเวลถึง 40 แล้วนะครับ มันโหดกันสักแค่ไหน ผมอยู่อันดับ 1,000นะครับ มันก็ไม่ค่อยจะมีโหมดสักเท่าไหร่อะนะ เออ มันโหมดมันค่อนข้างที่จะน้อยอะครับ อุ้ย โหมดมันเยอะนะเนี่ย ผมเพิ่งรู้ แต่ว่ามันไม่มีโหมด มีแค่ team deathmatch กับ deathmatch ฟรีสำหรับมันมีหลายโหมด มันมีหลายโหมดกว่าที่คิดนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะมีโหมดนิดเดียวนะ โอ้ ความรู้ใหม่ เดี๋ยวมาเล่นโหมดนี้ก็ได้ ยุดจุด ยุดศาสตร์อะไรเนี่ย ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะ โอเคเรา อ้าวเฮ้ย ค้างค้างเอา อ๋อมันให้ รอครับผมรอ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 ครับผม มันอาจจะมีเสียงเพลงนิดหนึ่งนะ โอเค ผมจะพยายามพูดให้ดังที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันนะ โอเคนะ <laughs> แล้วก็ เมื่อวานมันอาจจะผมต้องไปเบาเสียงเพลงแป๊บหนึ่งนะ โอเคเราต้องไปเบาอย่างด่วน ไปเบาก่อนนะทุกคน เดี๋ยว โอเคครับท่านผู้ชม มึงเล่นไปโคตรเยอะเลย โอ้โห มีแต่คนโหด เฮ้ย หายไปหนึ่ง มาดิครับ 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 ปุ๊บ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  เฮ้ยกระสุนกระสุน เอาเฮ้ย ช่วยเหลืออีกแล้ว เพื่อนเราโคตรโหด บางคนก็โหดกันเกิน ขอปืนหน่อยละกันนะเออโอ้โหไม่โง่จังๆเลย เออเอาใครยิงเนี่ย เอา มันคล้ายๆกับพวก Call of Duty ที่ เฮ้ยเอ้ย ผมมาที่นี่ได้ไงเนี่ยทุกคน โอ้โหอะไรครับเนี่ย เอ้า เฮ้ย เกิน อะไรเนี่ย มีแต่คนโหดๆนะฮะ ผมมาเจอแต่โหมดอะไรเนี่ยฮะ มีแต่คน เฮ้ย เกิน ผมตายรัวๆเลยท่านผู้ชม อะไรอะครับ นี่มันโหมดบ้าบออะไร โหมดอะไรเนี่ย แล้วมันไม่มีคะแนนเหรอครับ เหลือการสัก เออเออเออมันมีคนยิงใครเนี่ยฮะ มันมีคนยิงอะไรอะครับ ผมงงมากกับเกมนี้ เอ้าเฮ้ย หายเลย ต้องระแวงนะฮะ ต้องระแวงครับผม ผมขอไปครับโอ้ ใครยิงอีกเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห ผมไม่เล่นเลยได้ไหมหมดเนี่ย เล่นโคตรยากเลยอ่ะโอ้โหตายรัวๆเลยอะท่านผู้ชม ดูนี่ดิ อะไรเนี่ย คนงงเลย อะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอา มันเฝ้ากันแต่จุดต่างๆ กระโดด กระโดด เอาเฮ้ย เอาไปไหนกันเนี่ย มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ไม่รู้ เอาเฮ้ยอย่าเพิ่ง reload ตายเฉยอะไรอ่ะครับทุกคน ผมอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็ตายเรื่อยๆเลย มันอยู่กันตรงไหนผมมองอะไรไม่เห็นเลย มันซ่อนอ่ะ มันซ่อนอยู่อ่ะ มันซ่อนกันอ่ะ มันไปไหนกันหมด โอ้ผมโคตรงงเลยเกมนี้ แล้วหันหลังมันก็จะยิงอ่ะ เออ นี่ไง เห็นคนนะ สรุปผมเหลือแค่คนเดียวหรือเปล่า ทีมผมหายไปไหนกันหมดฮะ อะไรเนี่ย เอาแล้วนี่ ใครเนี่ย เอา อะไรอ่ะ อ่ะ สำหรับแค่นี้นะคะ ผมไม่ไหวจริงๆ ผมงงมากเลยสำหรับโหมดนี้นะฮะ เออ มีแต่คนเทพเล่น สำหรับวันนี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ